ได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก เฮ้ย ทำอะไรอะลูก ทำไมหนูไม่นอน นอนได้แล้วลูกไป หนูเอาตะกร้าพ่อมาเล่นทำไมอะลูกขาดหมดเลย ฮะ ตะกร้าผ้ามาเล่นทำไมอะลูก เนาะ อ้วนเฉยไปนี่ ให้เข้ามานอนไม่ได้ให้เข้ามาเล่น นอนได้แล้วเดี๋ยวพ่อก็มา มา มาเก็บมา เนาะ เนาะ เนาะ
มาบ่ทันได้อยากนอนแม่พันได้เที่ยงคืนอยู่
อืม เอาขุด ขุด ขุดหาอะไรอะลูก หืม
ขุดหากางเกงในอีพ่อ เอาไปเสี่ยงไว้ใส่วะ เดี๋ยวมาดมนี่นะ หากางเกงในอีพ่อบ่พอไอ้มาดมนี่นะ
นี่ที่โหมดแอร์ ไปไปเก็บเก็บเก็บลูกไม่เล่นแล้วมา เก็บเก็บเก็บเร็ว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 มา ไปนอนได้แล้ว
ว่าบ่ทันได้อยากนอนยังว่า คนบ่อยากนอนแม่สิมาคุมนอนได้จังได ดมหาอะไรเอาไปเก็บเสื้อผ้าพ่อเนี่ย
อืม เหลือบตามามองอีก กัดเล่นทำไมอ่ะลูกมันขาดหมดแล้วน่ะ แล้วมันแหว่งนั่นน่ะ แล้วจะถือยังไงอ่ะทีนี้ หืมไปอ้วนอ้วน เอามาเก็บมา โอ๊ยไม่เอาไม่ทำอย่างนี้นะ อย่านะลูกไม่เอาไม่ได้ จะมาหวงของใส่แม่ขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ว่า เดี๋ยวแม่จะบอกป๊าป๊านะ สำนึกไหมเนี่ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก จะมาแห่ใส่แม่ได้ไง แม่แค่จะเอาไปเก็บ แม่ไม่ได้แย่งหนู ดูดูดูไม่ยอมให้ ทำไมอ่ะ แม่เอาไปเก็บเฉยๆ แม่ไม่ได้เอาออกไปข้างนอกหรอก ไม่ได้เอาของป้าหนูไปหรอก โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ไม่ดุแม่อย่างเงี้ย หยุดหยุดหยุดไม่เอาไม่เล่น มันขาดหมดแล้วเว้ย เราเรียกป้าแล้วนะ ไปเรียกป้าก่อน ไปเรียกอีปอก่อนเด้อ ไปเรียกอีพ่อก่อนเด้อ เอามาเก็บ โอ้โอ้โอ้ เอาไปเก็บ โอ้ย วัน คึกอะไรอ่ะลูกไม่ง่วงเหรอ อุ้ยนี่มันห้าทุ่มแล้วนะ เอาเข้าห้องแล้วก็ไม่ยอมนอนดังกุกกักกุกกักกุกกัก นึกว่าทำอะไรปิดไฟให้เรียบร้อยแล้วนะ ไปนอนได้แล้วไป หาอะไรอะลูกไปนอนไป เร็วๆง่วงแล้วเนี่ยดึกแล้ว
หาอีพ่อนะอีพ่ออยู่ไส อีพ่อลาไปใส่วะ อีพ่อลาไปใส่วะ อีพ่ออยู่ไสวะ เฮ้ยไม่เห็นอีพ่อเลยเนี่ย อีพ่อหายไปไหนวะ
นั่นเอามาง่ำเล่นอีกแล้ว ว่ากัดเล่นอีกแล้ว มาแม่ขอมา มาแม่ขอมาลูกมา มาเร็ว ไม่ให้ มาแม่ขอมา มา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 ขอแลกกันเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเอาขนมให้เร็วเร็วมา มาแม่ขอมาเร็วเร็วเร็ว ไม่ต้องไปกัดมันเล่นหรอกลูกเดี๋ยวมันไหลเข้าคอ กัดเล่นเฉยๆนะไม่กินหรอกทุกคนเพราะว่ากัดออกมาก็ เห็นเศษ ครบ อืมหนูไม่มีอะไรเล่นเหรอลูกหนูเอาตุ๊กตาไหมล่ะตุ๊กตาเดินได้ไหม เห็นไหม เอาน้องหมาเดินได้อะ ที่แม่เคยซื้อให้หนูเอาไหม แต่หนูก็เล่นวันเดียวพังเว้ย เล่นวันเดียวก็พัง แหมแกะถ่านไปกินด้วยสิ <laughs> นู่นอยู่นู่นไงอย่ามาโกรธแม่ทำไมล่ะ อืมหาแล้วหาหา
อ้ามันไปใส่วะ หาอีพ่อมาพ่อเลย อีพ่อลาไปใส่วะอีพ่อ
หาพ่อไม่เจอเหรอลูก พ่อหายแล้วพ่อมุดที่นอนไปแล้วอย่ากัดอย่ากัดไม่เอา ไม่เอาไม่กัดผ้าลูกไม่เอา